นั่นผีเสื้อ ไหนข้างหลังโหแมวเต็มเลย โดนจิงโจ้ต่อยหมดแล้วเนี่ย นั่นไง บอสเป็นบันบันด้วย คุณครูบันบัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้จะมาเล่นจักรวรรดิ3อยู่阿拉斯ก้าแล้ว โจมตี กระรอก กระรอกเต็มเลย กระรอกเยอะมาก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ตีโป๊ะต่ายแดง นั่นไงหมี หมีมันออกมาแล้ว ส่งแมวต่อไป ตายเลย นั่นผีเสื้อ ตาย
เย้
ฮาวาย สู้กับเพนกวินไปก่อน เพนกวินตาย เพนกวิน ฉันออกมาแล้ว คิงคอง นั่นแมวน้ำ เลเวล8แล้ว ช้างหายวับไปกับตา เดี๋ยวข้างหลังโหแมวเต็มเลย ดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์ อะไรจะออกมาอีกเนี่ย ต้นไม้เหมือนเดิม โดนจิงโจ้ต่อยหมดแล้วเนี่ย โอเค มันไปแล้ว นั่น ผีเสื้อ เลเวล8ติดอยู่ที่ผีเสื้อแหละตอนเนี้ย ประหยัดเงิน ประหยัดมากเต็มแล้ว เงินเยอะมากเลย ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว อันไหนคือบอสมัน ตัวไหนเป็นบอสมันนะ บอสอยู่ไหนก็ไม่รู้ ปล่อยแมวก่อนละกัน ตอนนี้คือแมวโหลดไม่ทันแล้ว นั่นไง บอสเป็นบันบันด้วย คุณครูบันบัน มีมาเร็ว โห มัวแต่กดแมวไม่ทันได้มอง แมวเต็มเลย แมวล้วน แมวแบบล้วน มันยังไม่ตาย ยัง เฮ้ย มันตายแล้ว มันตายแล้ว ปล่อยไม่ได้แล้ว แมว ปล่อยแมวไม่ได้ เต็มไปด้วยแมว กดคือปล่อยไม่ได้ ตีรัวมากตอนนี้ ป้อมแตก แล้วมันก็เหมือนเดิมทุกที ภาพ เราเย็นหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ตู้เย็น ไหนตู้เย็น เฮ้ย ตู้เก็บผลไม้ เป็นตู้เก็บแมว นี่มีภารกิจอยู่ ไหนแมว แมวอยู่ไหน นี่ไงแมวบาหมุด ห้าป๋อง ตัวเบอร์เริ่มเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ได้แมวแล้ว
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย